มาเบิงสลัดหน่อยจ้าเพื่อนๆค่ะ สลัดหน่อยแม่เพ็ญเอาหุ่นออกให้เนาะค่ะ เอาหุ่นเอาหญ้าออกให้ก็รู้สึกว่าน้องอยากงามนะคะ อยากงามหลายนะ สดใสดีนะคะ สดใสดีมากเลยค่ะ พูนแปลงหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแปลงแรกที่ปลูกครั้งแรกเลยนะคะนี่ ผักสลัด เป็นแบบอินทรีย์นะคะแม่เพ็ญปลูกไร้สารเคมี 100% เลยค่ะบ่ได้ใส่เคมีใดๆนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะคะ กินอย่างสบายใจกินอย่างมีความสุขค่ะ กินแบบปลอดภัยนะคะ เราจะนำความปลอดภัยไปสู่พี่น้องทุกทุกคนนะคะ ผู้ใดได้กินผักจากฟาร์มแม่เพ็ญก็ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ เอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเบิ่งนำกันนะคะ เป็นผักไร้สารเป็นผักที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ผักที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะคะ หญ้าก็เอาอยู่ก็ยังอยากเกิดเด้ค่ะหญ้าก็ได้บ่แม่นว่าเอาแล้วเที่ยเดียวแล้วเลยนะคะ ต้องดูแลเขาตลอด ดูแลไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตัวใดเห็นยังอยู่เฮาก็มาถอนออกนะคะเฮาก็มาถอนออก เก็บออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะมากินผักปลอดภัยผักไร้สาร ร่างกายสุขภาพเฮาจะได้แข็งแรงค่ะเพื่อนๆเฮาจะได้แข็งแรงสุขภาพจะได้ดีเนาะค่ะ จะปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ